ใต้ใบฝรั่งมีผงแป้งสีขาวเกิดจากอะไรวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้จากประสบการณ์นะครับ คือเวลาเราเข้าสวนฝรั่งเรามาเนี่ยเราจะมาเจอว่าใต้ใบฝรั่งของเราโดยเฉพาะใบแก่ๆนะครับมันจะมีผงแป้งสีขาวติดเต็มไปหมดเลยบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเจอตัวที่เฝ้ารังอยู่บางครั้งเราก็อาจจะไม่เจอแต่เราจะเจอผงสีขาวเนี่ยมาติดอยู่ใต้ใบฝรั่งของเราก็ให้รู้ไว้ได้เลยว่าตอนนี้คือฝรั่งของท่านถูกแมลงศัตรูพืชเข้ามาอยู่แล้วก็เข้ามาทำลายโดยการดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วนะครับแมลงตัวนี้ก็คือแมลงหวี่ขาวนะครับคือบางทีเขาก็เรียกกันแมลงหวี่ขาวยาสูบนะครับจะเป็นแมลง ที่สามารถบินไปได้นะครับตัวนี้เองต้องบอกว่า มันเหนือกว่า เพี้ยแป้งเพราะว่ามันจะบินไปอยู่ตามต้นฝรั่งของเราที่เป็นใบแก่ในส่วนของเราเนี่ยคือมันสามารถไปได้หมดเลย แมงหวี่ขาวจะมาอาศัยโดยการที่ว่ามาไข่ไว้ด้านล่างของใบแก่ฝรั่งนะครับแล้วมันก็จะสร้างเหมือนแป้งนะครับปกคลุมไข่ของมันไว้เพื่อให้ไข่ของมันเนี่ยฟักตัวออกมานะครับเป็นตัวเต็มวัยและเป็นแมลงหวี่ขาวต่อไปคราวนี้ในการเลือกใช้สารในการกำจัดเนี่ยบางครั้ง หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับให้ไปสังเกตดีๆนะครับคือ เพี้ยแป้งนะครับจะต่างกันกับแมงหวี่ขาวคือเพี้ยแป้งจะชอบไป ทำลายยอดอ่อนนะครับของฝรั่งหรือใบอ่อนของฝรั่งมันจะไปดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้เกิดยอดหงิกงอนะครับแต่ว่าแมลงหวี่ขาวจะมาฝากไข่ไว้ด้านล่างของ ใบฝรั่งแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าลูกของมันนะครับดูดกิน น้ำเลี้ยงจากใบฝรั่งทำให้ใบฝรั่งของเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็มันก็จะทิ้งในเรื่องของการถ่ายมูลลงมาบน ใบฝรั่งมันก็จะทำให้เกิดเป็นราดำตามมาด้วยนี่คือข้อเสียของมันเลยคราวนี้ก็เหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับตามที่ผมบอกกับ นำวิธีการแก้ไขไปแก้ไขเนี่ยมันก็จะสามารถกำจัด มันได้อย่าง มีประสิทธิภาพเช่น ถ้าทุกท่านไปดูแล้วเหมือนของผมเนี่ยก็เป็นแมงหวี่ขาวนะครับมันจะเป็น แม่มันจะเฝ้ารังอยู่นะครับตัวมันจะมีปีกนะครับมีแป้งคล้ายเพี้ยแป้งแต่ต้องสังเกตเลยว่าเพี้ยแป้งจะไม่มาอยู่ที่ด้านล่างของใบแก่แล้วก็จะไม่มาทำรังแบบเต็มด้านล่างของใบอันนี้คือแมงหวี่ขาว ใช้สารนะครับที่สามารถฉีดพ่น แมงหวี่ขาวได้อยู่หมัดเลยก็จะเป็นในเรื่องของอิมิดาคลอพริดหรืออะซีทามิพริดนะครับร่วมกับ white oil นะครับตัวนี้เองคือสามารถผสมนะครับแล้วก็ฉีดพ่น เรื่องของการกำจัดตัวเต็มวัยก็จะใช้เป็นอิมิดาคลอพริดหรืออะซีทามิพริดที่ผมบอกแล้วก็กำจัดไข่เนี่ยก็จะเป็นพวก petroleum oil หรือ white oil เนี่ยสามารถเอามาพ่นป้องกันเพื่อไม่ให้ไข่เกิดการฟักตัวนะครับแล้วก็จะทำให้ไข่เนี่ยมันฝ่อไปในที่สุดดังนั้น การที่เราผสมทั้ง2ตัวเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถกำจัดตัวเต็มวัยแล้วก็กำจัดไข่ที่มันกำลังจะฟักตัวออกมาเพราะว่าถ้าเรากำจัดวงจรมันได้นะครับแมงหวี่ขาวก็จะหายไปจากสวนฝรั่งนะครับแต่ถ้าเกิด สังเกตว่ายอดฝรั่งของเราเนี่ยยอดอ่อนเกิดการหงิกอันนี้จะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งจะใช้สารคนละตัวเช่น จะเป็นพวก ไทอะมีท็อกแซมพวกนี้ก็จะสามารถกำจัดเพลี้ยแป้งได้ดังนั้นในการที่สำรวจนะครับเราต้องสำรวจดูว่าแมลงศัตรูพืชที่เข้ามาทำลายใบฝรั่งของเราเนี่ยมันคืออะไรจะได้เลือกใช้สารได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ผมก็เลยมาแชร์นะครับพอดีเห็นสมาชิกส่งกันมาว่าเอ๊ะมันมีผงแป้งสีขาวด้านล่าง ของใบฝรั่งนะครับก็เลยว่าเอ๊ะมาทำ ในส่วนตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ